ขอเชิญชมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 Uttaradit Games ณ เมืองแห่งผลไม้ปลอดภัย อุตรดิตถ์แดนฝัน สวรรค์บนดิน 20-31 มีนาคม 2554 พบกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์
จบไปสำหรับวันนี้นะครับได้ดูหลากหลายชนิดกีฬามากขึ้นด้วยได้ดูสนุกเกอร์นะครับ
ใช่ค่ะ
สนุกเกอร์ในปกติเราไม่ค่อยได้ทำการถ่ายทอดสดเท่าไหร่เนื่องจากว่าสถานที่นั้นค่อนข้างจะ
ค่ะ ใช่คับแคบนะคะ
มีปัญหาสำหรับ production ของเราครับ
ค่ะ ใช่และที่สำคัญค่ะเราก็ได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มนะคะแล้วก็เป็นแรงใจให้กับเจ้าภาพค่ะวันนี้ได้เหรียญเพิ่ม
ครับ ครับ เจ้าภาพวันนี้ดีใจครับเพราะว่าเรือพาย
<laughs> ค่ะ
ได้มาอีกหนึ่งเหรียญทองเพราะว่าเป็นกีฬาที่คืออุตรดิตถ์ต้องดูนะครับว่าปีที่แล้วนั้นได้มา1เหรียญทองเท่านั้นนะครับปีนี้2เหรียญทองแล้วนะครับถือว่ามีผลงานดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะและส่วนในภาพรวมนะคะเช่นเคยกรุงเทพก็ยังคงนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ได้ทั้งหมดนะคะเหรียญทอง 75 เหรียญทองค่ะ 48 เหรียญเงิน 47 เหรียญทองแดงรวม 170 เหรียญนะคะชลบุรีค่ะ 30 เหรียญทอง 36 เหรียญเงิน 24 เหรียญทองแดงสุพรรณบุรี 22 เหรียญทอง 28 เหรียญเงิน 22 เหรียญทองแดงนะคะนนทบุรีค่ะมาเป็นอันดับที่ 4 นะคะ 20 เหรียญทอง 13 เหรียญเงิน 15 เหรียญทองแดงเชียงใหม่
ครับ
19 เหรียญทอง 30 เหรียญเงิน 43 เหรียญทองแดงตามมาด้วยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ 19 เหรียญทอง 10 เหรียญเงินและ 13 เหรียญทองแดงอุบลราชธานีมาในอันดับที่ 7 ค่ะ 18 เหรียญทอง 14 เหรียญเงินและ 21 เหรียญทองแดงนะคะส่วนเจ้าภาพอุตรดิตถ์ก็มาในอันดับที่ 29 ค่ะ 2 เหรียญทอง 5 เหรียญเงินและ 6 เหรียญทองแดงค่ะ
เชียงใหม่อันดับดีกว่าศรีสะเกษนะครับเนื่องจากว่าเหรียญเงินนั้นมากกว่านั่นเองครับ
ค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ครับมีการถ่ายทอดสดนั่นก็คือฟันดาบสากลนะครับเริ่มเวลา 15 นาฬิการอบชิงครับประเภทเอเป้บุคคลชายและฟลอยบุคคลหญิงนะครับส่วนมวยสากลสมัครเล่นพรุ่งนี้เราได้ดูแน่นอนนะครับเป็น อีกชนิดหนึ่งที่ต้องติดตามแล้วก็ฮอกกี้แนวร่มรอบชิงหรือว่าฮอกกี้6คนหรือว่าฮอกกี้ indoor ก็ได้นะครับแล้วแต่เรียกเพราะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวครับ
ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
ครับ
27 หรือว่า Uttaradit Games นะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พวกเรามารวมกัน แข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 Uttaradit เกม Uttaradit เกม เกมชิงชัยเยาวชนไทยใครเป็นหนึ่งวันข้างหน้าที่จะมาถึงคือเกียรติยศรวมทีมชาติไทย มิตรภาพและน้ำใจคือหลักชัยของการกีฬา พ่อพิชัยดาบหักผู้จงรักต่อสถาบันคนไทยล้วน